การที่พ่อแม่เราจะคิดได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ตลอดระยะเวลา ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ สิ่งที่เห็นก็คือ พ่อแม่ก็จะ พูดแต่ความยากลำบากของตัวเองให้ฟัง กว่าจะได้เงินยากลำบากทุกเข็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ รู้สึกว่า เราฟังแต่เรื่องราวที่ พ่อแม่เราเดือดร้อน ในใจเราก็คิดแต่จะทำอย่างไรที่จะให้พ่อแม่เราลืมตาอ้าปากได้ แต่จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากบอกไปถึงพี่น้องประชาชน เวลาที่เราเลี้ยงลูก ผมอยากจะแนะนำพวกเรานะครับ เวลาที่พวกเรา จะสอนลูกหลานเรา ผมไม่อยากให้พวกเรา พูดแต่เรื่องความยากลำบากในชีวิตของพวกเรา เพราะอะไรครับ เวลาที่พ่อแม่ทำงานหนัก เวลาที่ พ่อแม่เดือดร้อนพ่อแม่มีการกุ้มใจเนี่ย ลูกๆมองเห็นครับ มันไม่จำเป็นที่พวกเราต้องมาพูด ทุกวี่ทุกวันพูดตลอด โอ้ยเมื่อไหร่จะร่ำรวยสักทีโอ้ยเมื่อไหร่จะมีเงินมีทอง เมื่อไหร่จะมีรถจะมีบ้าน คำพูดเหล่านี้มันเป็นคำพูดที่ทำให้ลูกหลานหรือเด็กๆแม้กระทั่งผมนะครับ มันเกิดความคิดฝังในสมองว่า สักวันหนึ่งฉันจะต้อง ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการหาสิ่งนี้ให้ ซึ่งนี่มันคือความคิดที่ไม่ได้ถูกต้องทุกอย่างนะครับ มันใช้ได้บางกรณี แต่โดยส่วนใหญ่มันคือสิ่งที่กลับมาทำร้ายลูกๆสิ่งที่พ่อแม่ควรจะทำคืออะไรครับ คือการขยันการทำงานหนัก ภาพต่างๆหยดเหงื่อของพ่อแม่ที่เราเห็น มือที่ปาดเหงื่อที่แก้ม ที่ร่างกาย เสื้อผ้าที่มอมแมม รอยยิ้ม การทำงานหนักของพ่อแม่ นั่นคือภาพของความประทับใจที่เรามองเห็น ในความรู้สึกของลูกๆไม่มีใครอยากให้พ่อแม่ยากลำบากหรอกครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญที่ลูกหลานควรจะได้รับจากพ่อแม่คืออะไร พ่อแม่ควรที่จะเอาคำสอน เอาสิ่งที่ลูกๆยังไม่เห็นในอนาคต มาเล่าให้ลูกๆฟัง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ภายในโรงเรือนที่สวนพุทรานะครับ วันนี้ถือโอกาสนะครับมาทำการพรวนดินดายหญ้านะครับ มาดูความเรียบร้อยของต้นพุทรานะครับ ก็รู้สึกเห็นแล้วก็ประทับใจนะครับ กับการที่ต้นพุทราวันนี้ได้เจริญเติบโต เริ่มที่จะทำให้เราเห็นโอกาสของการที่จะได้รับผลผลิตนะครับ จากวันที่เริ่มต้นปลูกกับวันนี้ความรู้สึกมันต่างกันครับท่านผู้ชม วันแรกที่ปลูกไม่รู้ว่าต้นพุทราจะรอดไหม แต่วันนี้กลับมีความหวัง มันทำให้รู้สึกใจชื้นขึ้นมานะครับ ไม่เสียแรงที่เราลงทุนลงแรงไป ก็ให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ในวันที่พวกเรายากลำบาก พวกเราต้องพยายามทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้ ก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยให้ความรู้ช่วยให้คำแนะนำในการที่เราจะสร้างอนาคตให้กับลูกหลานพวกเรา พวกเราควรที่จะทำอย่างไร จะมีการวางแผนแบบไหน เพื่อที่จะให้ลูกหลานเราเจริญเติบโต วันนี้ผมเชื่อว่ามีผู้คนเป็นจำนวนมากนะครับ พอพูดถึงเรื่องของลูกหลานแล้วก็เอามือก่ายหน้าผาก บางคนก็ไม่อยากที่จะพูดถึง บางคนก็ไม่อยากที่จะคิด เพราะว่ามันมีปัญหาและอุปสรรคในการเลี้ยงดูลูกหลานอย่างมากนะครับ แต่บางคนก็มีลูกๆหลานๆที่น่ารัก ที่เป็นเด็กดีที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ การที่พ่อแม่เราจะคิดได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ สิ่งที่เห็นก็คือพ่อแม่ก็จะพูดแต่ความยากลำบากของตัวเองให้ฟัง กว่าจะได้เงินยากลำบากทุกเข็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าเราฟังแต่เรื่องราวที่พ่อแม่เราเดือดร้อน ในใจเราก็คิดแต่จะทำอย่างไรที่จะให้พ่อแม่เราลืมตาอ้าปากได้ แต่จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากบอกไปถึงพี่น้องประชาชน เวลาที่เราเลี้ยงลูก ผมอยากจะแนะนำพวกเรานะครับ เวลาที่พวกเราจะสอนลูกหลานเรา ผมไม่อยากให้พวกเราพูดแต่เรื่องความยากลำบากในชีวิตของพวกเรา เพราะอะไรครับ เวลาที่พ่อแม่ทำงานหนัก เวลาที่พ่อแม่เดือดร้อน พ่อแม่มีการกุ้มใจเนี่ย ลูกๆมองเห็นครับ มันไม่จำเป็นที่พวกเราต้องมาพูด ทุกวี่ทุกวันพูดตลอด โอ้ยเมื่อไหร่จะร่ำรวยสักทีโอ้ยเมื่อไหร่จะมีเงินมีทอง เมื่อไหร่จะมีรถจะมีบ้าน คำพูดเหล่านี้มันเป็นคำพูดที่ทำให้ลูกหลานหรือเด็กๆแม้กระทั่งผมนะครับ มันเกิดความคิดฝังในสมองว่า สักวันหนึ่งฉันจะต้อง ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการหาสิ่งนี้ให้ ซึ่งนี่มันคือความคิดที่ไม่ได้ถูกต้องทุกอย่างนะครับ มันใช้ได้บางกรณี แต่โดยส่วนใหญ่มันคือสิ่งที่กลับมาทำร้ายลูกๆสิ่งที่พ่อแม่ควรจะทำคืออะไรครับ คือการขยันการทำงานหนัก ภาพต่างๆหยดเหงื่อของพ่อแม่ที่เราเห็น มือที่ปาดเหงื่อที่แก้ม ที่ร่างกาย เสื้อผ้าที่มอมแมม รอยยิ้ม การทำงานหนักของพ่อแม่ นั่นคือภาพของความประทับใจที่เรามองเห็น ในความรู้สึกของลูกๆไม่มีใครอยากให้พ่อแม่ยากลำบากหรอกครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญที่ลูกหลานควรจะได้รับจากพ่อแม่คืออะไร พ่อแม่ควรที่จะเอาคำสอน เอาสิ่งที่ลูกๆยังไม่เห็นในอนาคต มาเล่าให้ลูกๆฟัง เช่น บอกลูกหลานว่า อย่าใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเวลาที่หมดไปวันนี้ ลูกหลานจะไม่มีโอกาสได้กลับมาใช้ชีวิตแบบนี้อีก จงใช้ชีวิตในวัยเรียนให้คุ้ม เพราะ รุ่นพ่อรุ่นแม่ วันนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากกลับไปใช้ชีวิตในวัยเรียน เพราะภาพเหล่านี้พวกเราเป็นเด็กเราไม่รู้ครับ เพราะเราไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ใหญ่เลย แต่วันนี้สิ่งที่ผู้ใหญ่สัมผัสและเห็นควรที่จะถ่ายทอดให้ลูกหลานได้เห็นก่อนที่เขาจะไปเจอ เวลามันเป็นสิ่งมีค่า บอกให้ลูกหลานรู้ว่า ถ้าพวกเราไม่ตั้งใจเรียน เราก็จะมีปัญหาในภายภาคหน้า แล้วเวลาที่เราอยู่ในวัยเรียนเราใช้เวลากับเพื่อนๆนั่นกลับเป็นเวลาที่มีค่าที่สุดเพราะฉะนั้นลูกหลานก็จะได้รู้จักการบริหารเวลารู้จักการเข้าสังคมรู้จักการอยู่กับเพื่อนๆแล้วในการใช้ชีวิต พ่อแม่ก็ควรที่จะบอกลูกหลานว่า เมื่อคุณไปทำงาน ก็ตั้งใจทำงาน ให้ดีอย่าไปเป็นคนที่ มักใหญ่ใฝ่สูงอย่าเป็นคนที่ มองหาแต่ผลประโยชน์อย่าไปทุจริตคอร์รัปชันอย่าไปรวยเร็วอย่าไปทำอะไรที่ผิดกฎหมาย คำเหล่านี้มันควรที่จะเป็นคำสอนที่ออกมาจากปากของพ่อแม่ เพื่อให้ลูกหลานได้รู้ว่า ถ้าหากลูกหลานไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันจะส่งผลต่อ ชีวิตเขาอย่างไร ส่งผลต่อชื่อเสียงเกียรติยศอย่างไร และที่สำคัญ พ่อแม่ต้องแสดงให้ลูกหลานได้เห็นว่า พ่อแม่มีความสมถะพ่อแม่มีความพอเพียงพ่อแม่ไม่ได้อยากที่จะได้รถอยากที่จะได้บ้านอยากที่จะไปเที่ยวเมืองนอกอะไรแบบนี้นะครับ คือพ่อแม่ต้องลดความอยากลง และทำให้ลูกเห็นว่าการที่เขาจะประสบความสำเร็จและเป็นคนดีได้คืออะไร เมื่อเขาเป็นคนดีลูกที่ดียังไงต้องตอบแทนพ่อแม่ครับแต่วันนี้สังคมโดยส่วนใหญ่ เออาขึ้นมาก็อยากจะให้แต่ลูกช่วยหาเงินให้หน่อย ซื้อบ้านให้หน่อยซื้อรถให้หน่อยพาไปเที่ยวหน่อยอยากได้นู่นอยากได้นี่ เงินเดือนลูกเท่าไหร่ มันก็จะทำให้ลูกเนี่ย หลงผิดบางครั้งก็ไปหาเงินโดยทุจริตคอร์รัปชันบางครั้งก็ไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย เวลาที่ลูกไปเรียนหนังสือ ก็แทนที่จะสอนให้ลูกรู้ว่าไปเรียนต้องเรียนเพื่ออะไร ทำไมเรามาเรียนขนาดนี้เราเรียนแล้วเราจะออกไปทำงานอะไรได้บ้าง การที่ส่งลูกไปเรียน ได้วางแผนชีวิตเขาไหม ว่าการที่เขาไปเรียนคณะนี้ เขาจะมาทำงานอะไรเขาจะมา เดินต่อในเรื่องของอาชีพหรือธุรกิจที่พ่อแม่วางแผนไว้อย่างไร ผมเห็นคนทั่วไปนะครับ เวลาที่ส่งลูกไปเรียน แล้วแต่ว่าลูกจะสอบอะไรได้ ยิ่งถ้าลูกสอบได้ข้าราชการลูกเจริญเติบโตพ่อแม่ก็ได้หน้าได้ตาคุยโวโอ้อวด ซึ่งภาพเหล่านี้ไม่ใช่ภาพที่สวยงามนะครับ แต่สิ่งที่เราควรที่จะมองและคิดให้ไกลมากกว่าลูกคืออะไร การที่เขาไปเรียนขนาดนี้ เขาจะไปทำงานอาชีพอะไรได้บ้าง และถ้าเขาเรียนจบมาแล้ว เราวางแผนที่จะให้เขาก้าวเดินอย่างไร เพราะการที่พ่อแม่ปล่อยให้ลูกไปเรียนหนังสือ แล้วก็ปล่อยแล้วแต่ชีวิตลูกจะเดินไปนะ เจอความผิดพลาดมาเยอะแล้วครับ บางครั้งส่งลูกไปเรียนลูกก็ไม่ได้กลับมาทำงานอะไรเลย ก็เหมือนกับลูกไปเจอแฟนเจอ อะไรแล้วก็ แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน พ่อแม่ก็แทบจะไม่ได้ลูกกลับคืนมาแล้วนี่คือสิ่งที่เจอในสังคมนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ร่ำรวยเนี่ยเขากลับวางแผนว่าการที่เขาส่งลูกไปเรียนเมืองนอกหรือส่งลูกไปเรียนคณะนั้นคณะนี้ เขาคาดหวังกับลูกอย่างไร และเมื่อลูกเรียนจบแล้ว เขาวางแผนที่จะต่อยอดให้กับลูกเขาอย่างไร คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจะวางแผนทุกอย่างเป็นสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอนครับ ซึ่งไม่เหมือนกับคนทั่วไป ขอให้ลูกเข้ามหาวิทยาลัยได้ ลูกจะไปทางไหนก็แล้วแต่ลูก คือเด็กเนี่ยไม่ได้มีความรู้เลย นี่คือปัญหาสิ่งที่ผมเจอมานะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากที่จะบอกพวกเราในฐานะที่เป็นพ่อแม่ วันนี้อยากให้ลูกเจริญเติบโต พ่อแม่ต้องคิดมากกว่าลูก พ่อแม่ต้องรู้ว่าชีวิตของลูกเราเนี่ย เราอยากให้เขาก้าวเดินอย่างไร อย่างน้อยๆ เรามีเส้นทางให้เขาเดิน ถ้าเขาไม่เดิน เขาจะเดินในเส้นทางของเขา มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้วางแผนอะไรไปเลย ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ใครหลายๆคนนะครับ ได้เอามาวางแผนชีวิต ได้เอามาปรับใช้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ